ชีวิตติดสวนทำสวนยุคใหม่สวัสดีครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะได้ครับ มื้อนี้ได้มางานพิเศษนอกสถานที่ครับ คำสั่งหลวงตาเพิ่นให้มาเฮ็ดโรงทานปรมัตถ์พระครับ เป็นงานครบรอบของหลวงปู่วัดภูกระแตครับ เป็นวัดที่อยู่ในจังหวัดบึงกาฬนี่นะครับ ชื่อโรงทานก็ตามที่เห็นตามป้ายแหละครับ โรงทานวัดป่าโนนสว่าง รายการที่เฮ็ดก็มีน้ำปานะและปรมัตถ์พระครับ น้ำปานะที่ทางโรงทานเฮ็ดก็มีแดงมะนาวโซดา เป็นเมนูยอดนิยมครับ น้ำผึ้งมะนาวโซดา กาแฟดำ ชาเขียวชามะนาวอะไรประมาณนี้แหละครับ
นี่แค่สี่แก้ว ก็ดีนะ
ส่วนปรมัตถ์พระก็มีเนยอบ เนยกวน ยำเนย เนยในที่นี้ก็คือชีสนะครับ ชีสที่แปลว่าเนยแข็งนี่แหละครับ แล้วก็อื่นๆอีกหลายเมนูอยู่ครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าทีมเพิ่นสิคัดสรรอิหยังขึ้นมาเฮ็ดครับ และการที่เฮ็ดทุกอย่างจะเป็นปรมัตถ์พระที่พระสามารถฉันได้ หลังเลยเวลาเที่ยงไปแล้วครับ ทีมงานที่มานำกันก็จะมีสาวนาง นายยอม นาป้อม คุณยายนงครับ เป็นสี่สาวต่างวัยครับ ที่อายุค่อนข้างห่างกันอยู่สักนิดหนึ่ง ส่วนผมคนที่พูดอยู่นี่ก็ชีวิตติดสวนทำสวนยุคใหม่ครับ งานในมื้อนี้ก็บ่เกี่ยวกับงานการเกษตร ปลูกต้นไม้ทำสวนที่ผมทำเลยครับ กิจกรรมสายโรงทานนี่ก็เป็นงานที่สนุกแล้วก็มีความสุขคือกันครับ ถือเป็นการพักผ่อนงดเว้นจากการทำสวนไปในตัวครับ ก็บ่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะครับ หลังจากเสร็จงานเก็บของกลับบ้านไปพักผ่อนกันหลับเป็นตายว่าแม่นทำงานหนักพุ่นล่ะครับ มาร่วมงานนำเพิ่นสองมื้อครับ มื้อแลงนี่ก็กะว่าจะกางเต็นท์นอนอยู่ที่วัดนี่แหละครับ มื้ออื่นเช้าช่วงสายๆก็จะเก็บของกลับบ้านครับ ที่กำลังทำอยู่นี่คือสาวนางเพิ่นกำลังทำเมนูปรมัตถ์ในรูปแบบน้ำแข็งใสครับ จะไม่มีส่วนประกอบของนมข้นหวานนะครับ มีแต่น้ำหวานเฮลบูบอยกับไอ้พวกไอ้เยลลี่เจเล่นี่ครับ ทำเสร็จก็จะเอาไปถวายครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นมาร่วมงานนี่ครับ นี่ครับ เจอพอดีครับ สี่สาวที่อายุต่างกันเล็กน้อยครับ ช่วยกันเตรียมปรมัตถ์อย่างตั้งใจครับ พี่น้องเพื่อนๆที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วเจอโรงทานวัดป่าโนนสว่างก็สามารถขอ ขอเครื่องดื่มต่างๆที่โรงทานเพิ่นเฮ็ดน่ะกินได้นะครับ เพิ่นแจกทั้งโยมแล้วก็ถวายทานทั้งพระครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในงานตอนช่วงบ่ายครับ ผมไปเดินหาไอ้มื้อเที่ยงกินครับ คนบ่ค่อยหลายครับ ของที่เพิ่นเอามาแจกทานก็มีแต่ของแซ่บๆครับ ถ้ามีงานบุญแบบนี้หมดทั้งปีก็คงจะดีครับ คือสิลดค่าอาหารไปได้หลายเติบเลยครับ ชีวิตติดสวนทำสวนยุคใหม่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ